สวัสดีครับ พีเพนะครับผม พีเพจะมา Q&A กับการถามและตอบกับเจ้าตัว Xiaomi Pad 7 ซึ่งหลายคนถามเข้ามาเยอะมากเกี่ยวกับเจ้าตัว Pad 7 ตัวนี้ แท็บเล็ตสุดคุ้มจาก Xiaomi ที่พีทำการซื้อตัวนี้มากับราคา 8,490 บาทครับ บอกเลยว่าสเปคจัดเต็มมาก ดีไซน์สวย ลำโพง 4 ตัว Dolby Atmos CPU Snapdragon 7 Plus Gen 3 เล่นเกมถือว่าสบายหูพร้อมกับตัวกล้องหลัง 13 ล้าน ถ่าย 4K 30 เฟรมได้ ลำโพง Dolby Atmos หน้าจอ 3.2K สีสันหน้าจอบอกเลยว่าสีสันดีมาก กับตัวนี้ refresh ให้มาถึง 144 เฮิร์ตซ์ผมตัวนี้บอกเลยว่าให้มาดีจริงกับหน้าจอ 11.2 นิ้ว ซึ่งกับคำถามแรกหลายคนถามมาเยอะจริงกับคำถามว่าซื้อที่ไหนซื้ออย่างไรนะครับ พี่ซื้อมาจากลิงก์ผมที่พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ทางแอปส้มแอปฟ้านะครับแนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดตามคลิปที่พี่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือว่าใต้คอมเมนต์นี้ พี่ซื้อมากับงบ 8,000 กว่าบาทตัวนี้ กับราคาที่พี่สั่งซื้อมาจริงบอกเลยว่ารุ่นนี้base model แรม8กิกบวกเพิ่ม8กิกกับความจุ 128 รู้สึกว่าตัวนี้ใช้งานมามันเพียงพอมากครับ ความเร็วของ CPU ก็ถือว่าแรงจริงก็เป็น Xiaomi Hyper OS เวอร์ชัน2ด้วยผมตัวนี้เป็นตัวที่ใช้งานได้ง่ายแล้วว่าเป็น Android 15 สามารถแบ่งหน้าจอสามารถโหลดแอปได้ตัวนี้ให้เรามาถือว่าจัดเต็มจริงครับ ซึ่งคำถามนี้ถามมาเยอะจริงนะว่าให้กดซื้อแล้วก็เช็คราคาล่าสุดตามที่พีแนบให้ใต้คลิปนี้บางครั้งนะผมของอาจจะหมดนะครับ มาดูว่าเฮ้ยคำถามถามว่า Body Design เป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งหลายคนอยากให้ดูว่าเฮ้ยพี่ครับให้ดู Body หน่อยว่า Body ตัวนี้มันเป็นอย่างไรนะครับนี่ อันนี้คือ Body ในการดีไซน์ซึ่งเป็นแบบตัว Unique Body ถือว่ามีการดีไซน์ที่มีลงตัวและมีความสวยงามในการออกแบบมาก น้ำหนักให้เรามา 500 กรัมหรือว่า 5 ขีดตัวนี้ในการพกพาในการจับก็ถือว่าง่ายมากครับ กับความหนาของตัวเครื่อง 6.18 มิลลิเมตรถือว่าดีไซน์มีความสวยงาม แล้วก็การเล่นตัววัสดุออกมา หรือว่างานประกอบตัวนี้ confirm เลยว่างานประกอบถือว่าดีพอสมควรมากๆนะครับผมตัวนี้นะ นี่อันนี้มีพอร์ต Type C Support คือความเร็วในการอ่านข้อมูลคือดีมาก เป็นพอร์ต Type C เวอร์ชัน3ผมตัวนี้อ่านเขียนข้อมูลถึง5 GB นะ เชื่อมต่อ SSD External ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อได้นะครับลำโพง 4 ตัวในการดีไซน์ก็ถือว่าลงตัวมากนะครับผมตัวนี้ confirm เลยว่าใช้งานมาโคตรสุดครับสำหรับเรื่องการดีไซน์แล้วก็ขอบจอมีความบางดีมากผมสำหรับหน้าจอตัวนี้ ซึ่งหลายคนถามมาเยอะจริงว่าหน้าจอตัวนี้สู้แสงดีไหม ซึ่งพี่จะขอตอบเลยว่าหน้าจอตัวนี้สู้แสงดีมาก ความสว่างสุดคือ 800 nit ผมตัวนี้เนาะถือว่าสุดจริงกับ refresh ผมหลายคนกังวลว่าเฮ้ย144 Hz เนี่ยมันลื่นไหม ซึ่งมันลื่นแน่นอนผมตัวนี้นะครับ นี่ refresh ผมปรับเป็นตัวนี้เราผมปรับได้เป็น 60 90 แล้วก็ 114 Hz ถือว่าให้มาดีมากกับตัวอัตรา refresh ผม ซึ่งมันจะมีความ smooth ผมในการใช้งานตัวอัตรา refresh แน่นอนผมสังเกตรูปไหมนี้ อันนี้คือมาตรฐาน 60 Hz อันนี้คือ 120 Hz ความ smooth มันแตกต่างกันเยอะแค่นั้นว่าให้เปิด 144 Hz ไปเลยผม เพราะว่าแบตไม่ได้กินครับ ตัวนี้จัดการพลังงานคือดีจริงครับ ซึ่งพี่ชอบมากหลังจากพี่ทำการใช้งานตัวนี้มานะครับ มาดูว่าคำถามถามว่าตัวนี้สามารถปรับ Equalizer ของเสียงได้ไหม ซึ่งพี่เคยเปิดอยู่แล้วตัวนี้ปรับ Equalizer ของเสียงได้ถึง 9 รูปแบบครับ ปรับเป็นร็อก เป็นแจ๊ส เป็นป๊อป เป็นคลาสสิก เป็นฮิปฮอป เป็นบลูส์เป็นอิเล็กทรอนิกส์ เป็นเมทัล ตัวนี้ปรับได้หรือว่าปรับ custom Equalizer ตามแบบที่เราง่ายผมตัวนี้ถือว่าปรับตัว EQ ได้อย่างสบายหายห่วง มาดูว่าเฮ้ยตัวนี้เสียงจะเป็นไงบ้าง ซึ่งหลายคนอยากรู้ว่าเฮ้ยเสียงเป็นไง พี่ผมจะขอทำการเปิดตัวเสียงดูว่าลำโพง 4 ตัวในการขับเสียงเปิดเสียงสูงสุดจะเป็นอย่างไรผมตัวนี้สามารถ Ultra Boost ได้ถึง 200% ของเสียงนะครับ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go.
ถือว่าเสียงตัวนี้บอกเลยว่าสบายหายห่วงผม เสียงเบสเสียงกลางให้มาถือว่าจัดเต็มสับคุณภาพเกินค่าตัวไปเยอะมาก อันนี้ไม่อวยนะพูดตรงๆเลยว่าเสียงคือดีจริงครับ ตัวนี้มาดูว่าเฮ้ยหน้าจอเป็นอย่างไรตัวนี้หน้าจอผม support เป็นตัวหน้าจอที่เป็น 4K HDR นะครับ ซึ่งถือว่าตอบสนองดีมากในการ support ซึ่งพีใช้งานมาถือว่าหน้าจอสีสันโคตรดีครับ หน้าจอ support ในการใช้งานตัวนี้คือจัดเต็มกับฟังก์ชัน support ในการใบรับรองสีฟ้าต่ำจาก TUV ในการไร้ซึ่งแสงกระพริบจาก TUV ตัวนี้ก็คือแบบว่า support ในการถนอมสายตาให้เรามาจัดเต็มมาก หมด HDR 10 ก็มีให้เรา ค่า DCI P3 ก็มีให้เรา บอกเลยว่าสุดมากสำหรับเรื่องหน้าจอตัวนี้ ซึ่งพีใช้งานมาคำถามที่คนหลายคนถามมาจริงหน้าจอเป็นไงบ้าง confirm เลยว่าหน้าจอคือดีจริงครับตัวนี้นะครับนี่ ใช้งานมาถือว่า happy มากผมในเรื่องหน้าจอ สามารถทำการแบ่งหน้าจอสามารถโค้ดแอปได้ตัวนี้ให้เรามาถือว่าสุดจริง แล้วก็ใช้งาน Multi Window ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ ซึ่งพี่ใช้งานมาก็ถือว่าสุดยอดมากครับ กับคำถามต่อไปถามว่าตัวกล้องเป็นไงบ้างสับกล้องหลัง 13 ล้านถ่าย 4K 30 เฟรมได้ กับกล้องหน้า 8 ล้านจะเป็นไง อันนี้คือกล้องหน้านะครับผมบอกเลยว่ากล้องหน้า 8 ล้าน คุณภาพในการจับโฟกัสของกล้องหน้าให้เรามาดีมากครับ และดีพอสมควรของตัวนี้นะ ซึ่งพีใช้งานมาเลยว่าเลยว่ากล้องให้มาเป็น the best ของแท็บเล็ตงบ rate 8,000 9,000 ตัวนี้ถือว่าจัดเต็มดีมากผม จัดแสงจัดสีถือว่าให้เรามาถือว่าสุดจริงครับถ่ายอาหารก็ดูน่ากิน ขึ้นชื่อตัว Xiaomi Pad 7 รับรองตัวนี้ perfect มากครับผมตัวนี้นะ หลังจากพี่ใช้งานมาคนเลยว่ากล้องดีจริงครับ แล้วก็ตัวนี้มี AI ในการลบวัตถุ ซึ่ง AI ของตัวนี้บอกเลยว่า คือให้มาสุดจริงนี่ครับ สามารถเปลี่ยนสีผิวท้องฟ้า สามารถทำการลบวัตถุ ตัวนี้มีความ smooth มาก คือเป็น the best มาก AI ของตัว Xiaomi บอกเลยว่าตัวนี้ให้เรามาจัดเต็มมากครับผม สามารถทำการเปลี่ยนสีผิวท้องฟ้าก็ได้เช่นกัน เช่นพีทำการเปลี่ยนสีผิวผม เอาดวงอาทิตย์ใส่อย่างเงี้ย ซึ่งตัว AI ถือว่าทำ process ออกมา ถือว่าสุดยอดจริงครับ ขอชื่นชมเลยว่า AI ตัวนี้ให้มา 10 เต็ม 10 เพราะว่าหลายคนถามจริงว่า AI ตัวนี้เยอะไหม ซึ่ง AI บอกเราเยอะมาก การเขียน AI งานศิลปะ AI การตีความ AI การจดจำเสียงพูด AI ในการบันทึกในการสนทนา หรือว่าการใช้คำบรรยาย AI ค้นหาด้วย AI ตัวนี้ AI ของ Xiaomi Hyper AI ให้เรามาถือว่าจัดเต็มสับคุณภาพมากครับ สับคนถามมาจริงคำถามนี้คือว่าถามว่าเล่นเกมเป็นไงบ้าง CPU Snapdragon 7 Plus Gen 3 ROV ปรับสูงสุดบอกเลยว่า smooth PUBG ปรับสูงสุดและเปิด gyro ถือว่ามีความ smooth Free Fire Map ปรับสูงสุดตัวนี้สบายหายห่วงเกม Genshin Impact ปรับสูงสุดถือว่าเล่นได้นะว่าให้ปรับกลางๆต่ำๆก็ถือว่าเพียงพอครับ บอกเลยว่าตัวนี้พีใช้งานมาถือว่า Perfect ดีมากครับผม ทั่วไปถือว่าดีจริง แอปนี้ก็เป็น L1 ด้วย ซึ่งพีก็ใช้งานมาถือว่าง่ายได้ แล้วก็ในการตัดต่อวิดีโอหลายคนถามมาเยอะมากว่าตัดต่อวิดีโอมัน render ไฟล์ 4K ได้ไหม ซึ่งตัวนี้ render ไฟล์ 4K ออกมาด้วยความรวดเร็วจริงๆครับ ซึ่งเอาตรงนะ มุมมองพีนะผม ถ้าเป็นการ Q&A คำถามที่คนถามเนี่ยคือการเล่นเกมนี่แหละ เล่นเกมตัวนี้บอกเลยว่าสบายนะครับ แล้วก็หน้าจอสู้แสงดีไหม สู้แสงดีครับ ความคมชัดตัวนี้ดีมาก ขอบจอมีความบาง แล้วก็ลำโพงเสียงดังฟังชัด แล้วก็ perfect จริงครับ เป็นเทอที่ใช้งานได้ดีจริง แล้วก็คำถามนี้ก็ถามได้จริงว่าแบตอึดไหมทั้งวันเพียงพอไหม แบตให้มา 8,850 มิลลิแอมป์บอกเลยว่าแบตคืออึดจริงครับ ใช้งาน 1 วันเพียงพอมาก แล้วก็มีการ support ในการใช้งานตัว fast charge ตัวนี้ให้มาคือ 45 วัตต์นะครับ รองรับตัว QC 3 Plus QC 3 QC 2 PD 3 PD 2 แล้วก็Mi นะครับผมตัวนี้Mi Fast Charge ก็ support ซึ่งบอกเลยว่า support ได้ง่ายจริงแล้วก็การถ่ายโอนข้อมูลตัวนี้เชื่อมต่อผ่านจอนอกได้ง่ายดายเพราะว่าเป็น USB 3.2 Gen 1 สูงสุดในการอ่านข้อมูลคือ 3 นะครับผมตัวนี้5 GHz นะครับนี่ ซึ่งพี่ก็เชื่อมต่อผ่านตัวนี้ผมมันก็สามารถในการอ่านเขียนตัวไฟล์ผ่านตัวจัดการไฟล์ได้ง่ายดายแล้วก็ในการ support ตัวนี้บอกเลยว่า support ได้ง่ายนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ฟังก์ชันครบแล้วก็ใช้งานทั่วไปถือว่าเพียงพอเขียนขีดเขียนก็ง่ายนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้คือ perfect ครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มาตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ